สวัสดีครับ
เจ้าของแล้ว เต้นให้เหมือนใน MV หน่อยเฮ้เฮ้เฮ้ สวยแท้งามแท้รักแร้คาร์บอนครับ
ส
พิธี ดูเมียหนูเต้นเนี่ย ได้กันแล้วเหรอ เอา one two three four
ยาวไปพี่ต่อ ต่อสาวสี่คิ้วครับผม ครูเอกจ๋า
FC อะไร FC DJP ได้จ้ะ
บ่มีไผกล้าไลฟ์สดเลย บ่มีไผกล้าไลฟ์สดเลยมีแต่ข่อยคนเดียว ตอนนี้คนบัก500
กราบดังๆสามทีมีโอกาสจะบวชทดแทนบุญคุณเลยก็สำหรับ100เลย กราบตรงไหน จะเกี้ยววี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปจะเป็นความน่ารักครับของพี่ กับสาวๆคนอยู่ที่
มาสำรวจมาสำรวจเสียงก็ดังดีนะเนี่ย
ปาเด้งอยู่แล้ว
ไปนั่งอยู่นั่นน่ะไปนั่ง
วันนี้ปาเด้งด้วยครับ มาทำไมให้อายบ้านนะมาทำไมกูเนี่ย
แล้วบอกไม่อยากอยู่บ้าน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ้อมบอกพิธีเป็นไปโคราชจริงไหม เออจริงแล้วจบแล้วกูมาดูหมอลำ
เอวดี ช่วงนี้นะครับผม ในเรื่องราวของ FC เพชรบ้านแพงนะครับ ปูเสือจองที่เสร็จแล้วนะครับ มาดูนมก่อนนะครับผม เยอะ ถึงจะนมปลอมก็40,000นะครับ เอาข้างไหน เหมือนหมาเลือกอาหารเลยหยอกหยอกหยอกฝั่งไหนฝั่งนี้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  โอ้แม่นทั้งอินดี้ ทั้งทีเลยครับ มายังมึงขึ้นยัง เอ็มเซตั้มมาส้มลำซิ่งครับผม ชอเล็กเจริญยนต์ครับ ดรต้อมครับผมรวมถึงแม่ดวงใจครับ เสียโฟมปากช่องครับผม แม่แตง แม่แตงพ่อแขกครับผมสวัสดีครับ ได้เหมือนกัน และกราบขอบคุณด้วยครับคุณสาวินีอ่ำกลางนะครับที่ได้ให้ผมได้เจอคุณที่รักทุกท่านในวันนี้ ใจอยากขึ้นเวทีนู้น อยากขึ้นนั่งร้านนั่งบน เอายาวๆกันไปครับดีเจที่สันสลึงนี่ครับผม
ที่รักจ๋า เอวมาตูนมาใส่มาที่รัก ยืนตาลอย เอวมาครับ น้องคนไหนไม่มีเอวนะครับใช้หมุนคอเอานะฮะ
One, two, three, let's go.
พี่อิด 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 เมียหายแล้ว เอาพี่อิดถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปคู่กับทางคอนเทนต์นี้ได้นะครับ เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้ ล้อชื่อพ่อเพื่อนกัน ออส ออสป่ะ เสี่ยปิยะรถแห่นะครับ กลับมาที่รถด้วยนะครับ คอนเฟิร์มนัดกับชายคนนี้ One, two, three, go.